สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วตามเคยค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ทั้งเสือทั้งวัวค่ะ มาดูความน่ารักของเด็กๆตามเคยนะคะ ชาตูนชาตูนวันนี้คนสวยของเราดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายค่ะ สตูลของเราแม่กิ่งเห็นอ้วก3 ครั้งละ พอแม่กิ่งเห็นอ้วกแม่กิ่งก็เลยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาให้นางค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆดูไปว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ ยังเล่นกับพี่ๆน้องๆได้อยู่ ยังวิ่งเล่นกับเสือน้อยได้อยู่ เสือน้อยของเราก็เนี่ยค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ เด็กๆบ้านเราก็ยังมีความน่ารักให้กับพ่อแม่ FC ได้ดูทุกวันเนาะ ได้ดูได้เห็นทุกวันค่ะ คนสวยของเราก็ยังมีส่งความน่ารักทุกวันเช่นกันค่ะสำหรับสตูลน้อยของเรา เสือน้อยจับจองซองขนมเลียค่ะ แม่กิ่งให้กินขนมเลียกันไปหน่อยนึง ให้กินทีไม่เยอะค่ะ ก็แบ่งๆกัน ทีละ 2-3 ซอง แล้วก็แบ่งๆกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะ เด็กๆ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเด็กๆบ้านอื่นเป็นไหมเด็กๆบ้านนี้กินขนมเลียกันและชอบมีขี้หูขี้ตาค่ะ แกล้งน้องเหรอลูก โอ้ยชาตูนของแม่แกล้งน้อง ลูกสาวของแม่ เวลาไม่สบายก็เป็นห่วงนางนะคะ เพราะว่า เนาะแต่ว่าแม่กิ่งอาจจะห่วงเกินไปเองค่ะ เพราะว่า สำหรับความรู้สึกของแม่กิ่ง แม่กิ่งคิดว่าตอนเด็กๆนางไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เวลานางเป็นอะไรก็ห่วงก็กลัว แต่จริงๆนางก็น่าจะแข็งแรงแล้วค่ะ นางก็น่าจะแข็งแรงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่แม่คิดเยอะไปเอง ห่วงไปเองค่ะ ก็เลยต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อย เพราะปกติใครเขาเป็นอะไรนางก็จะไม่เป็นอะไรกับเขา อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนด้วยค่ะ เพราะว่า เนาะเดี๋ยวก็แดดเปรี้ยง แล้วเดี๋ยวก็อากาศครึ้มๆฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เด็กๆไม่ค่อยสบายกัน ก็จะมีไอคอกๆแคกๆกันบ้างสำหรับเด็กๆเหมือนกัน เสือน้อยก็เป็นค่ะ เสือน้อยก็เป็น แม่กิ่งก็จะคอยดูเด็กๆนะคะ ช่วงที่เด็กๆไม่สบายก็อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ก็ ลูกแม่ทุกคนแม่ก็ต้องดูแลค่ะ เนี่ยค่ะยังซุกซนได้อยู่เขา ยังซุกซนยังสนุกยังวิ่งเล่นได้อยู่ พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เสือน้อยของเราก็ส่งความน่ารักได้ตลอดเช่นกันค่ะ สตูลเล่นกับน้องนะลูกนะ วันนี้ก็ดูเหมือนจะฝนจะตกอีกนะคะเพราะว่า วันนี้เมื่อตอนกลางวันก็มีแดดเนาะแดดก็เปรี้ยงอยู่แต่ว่าพอตกเย็นมาดูเป็นลมลมเยอะค่ะ รู้สึกว่าจะมีลม มีแนวโน้มว่าคืนนี้ฝนก็น่าจะตกค่ะ เดี๋ยวเด็กหลังบ้านคืนนี้ต้องไม่ให้ออกสวนหย่อมละก็ต้องให้อยู่ในข้างใน ไม่งั้นเดี๋ยวเจออากาศเปลี่ยนเดี๋ยวไม่สบายกันค่ะเด็กๆ เวลาเหนื่อยเป็นอะไรมาก็เหนื่อยค่ะ เล่นกับน้องๆนะคะ หนูยังส่งความน่ารักให้กับพ่อๆแม่ได้อยู่ค่ะ ซุกซนได้ตลอดเขา หางฟูๆนะคะ ตอนนี้มีเสือน้อยอยู่คนนึงเหมือนจะตามติดสตูลไม่ห่างนะคะ มันจะคอยตามพี่อยู่ตลอดเวลา เวลาเห็นลูกๆแข็งแรงแม่กิ่งก็จะมีความสุขนะคะแต่เวลาเห็นลูกๆป่วยก็รู้สึกว่า จะใจคอไม่ค่อยดี แม่เสือของเราแม่ทองมา เสือใหญ่อะลูก เสือใหญ่ก็กระโดดเข้ากระโดดออกนะคะ กินทั่วเหมือนกันเสือใหญ่ บางทีนางก็ไปกินอาหารในกรงค่ะ ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ เดี๋ยวยังไงท่านใดพอมีเวลาช่วง3 ทุ่มเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะไปไลฟ์ที่ทางตอตอเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดยังไม่นอนเนาะก็ไปรับดูรับชมเด็กๆได้ค่ะ ไปดูเด็กๆได้ทางตอตอ แม่กิ่งก็จะไลฟ์ทุกวันค่ะต้องขยันเพราะว่าเราลูกเยอะเนาะ แม่กิ่งก็มีลูกเยอะ45ชีวิต ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารของเด็กๆหรือว่าทรายแมว แล้วก็ช่วงนี้เสื้อผ้าก็ขายเงียบๆค่ะ วันนี้โชคดีที่แม่กิ่งลงชุมชนไปก็มี FC 2ท่านท่านเข้ามาอุดหนุนค่ะก็ดีใจ เวลาที่มี FC เข้ามาสนับสนุนอุดหนุนซื้อสินค้าก็ดีใจค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าบ้าง เพื่อจะเป็นทุนสำรองไว้ให้ลูกๆหรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ ยังไงท่านใด สนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพิมพิลาเนาะแล้วก็สบู่แล้วก็เสื้อผ้าค่ะแล้วก็ผ้าถุงแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ สินค้าเรามีเยอะแยะเลยค่ะ ท่านใดสนใจที่มีไลน์แม่กิ่งอยู่แล้วก็ทักมาได้ค่ะทักมาขอดูได้เดี๋ยวแม่กิ่งส่งให้ดู หรือถ้าเป็น FC ใหม่ๆที่เข้ามาก็ ID ไลน์มาได้ค่ะที่ kt.2204 หรือไม่ก็โทร 0624614163 ได้ค่ะ สนับสนุนอุดหนุนสินค้าบ้านเราได้นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะ ทรายแมวก็เปลือง อาหารก็ใกล้จะหมดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หรือท่านใดเอ็นดูเด็กๆก็สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กซิม่าหรือว่า เรยันคานินฟิตเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรยันคานินฟิตแม่กิ่งเอามาให้พวกเขากินมื้อเย็นแล้วค่ะ กินเป็นมื้อเย็นสำหรับอาหารมื้อเย็นของพวกเขา ส่วนเด็กน้อยก็ยังมีให้กินผสมค่ะ แต่ส่วนช่วงเช้าเด็กๆก็จะกิน อาหารเปียกค่ะ ช่วงเช้าจะกินอาหารเปียกเนาะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ว้ายคนสวยของแม่เนี่ย ฮะ มุดอยู่ข้างในเหรอลูกอ๋อหลบหลบหลบ ไปแอบหลบนะคะคนสวย ยังเล่นได้อยู่ก็ถือว่าอุ่นใจค่ะ เล่นสนุกสนานได้อยู่เขา ช่วงนี้แม่กิ่งก็จะพยายามหาเงินทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์ทางต่อ ไลฟ์ทางต่อได้มากได้น้อยบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ได้ของขวัญนะคะ ก็ไม่เป็นไรแม่กิ่งก็จะไลฟ์วันละ2 ชั่วโมงค่ะ อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำหมดเพราะว่าเราลูกเยอะ เด็กๆก็แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละมุมก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปค่ะ มี FC ก็ถามแม่กิ่งมาตลอดเลยนะคะว่าเด็กๆมีทะเลาะกันบ้างไหม มีค่ะ มีทะเลาะเหมือนกัน เป็นบางช่วงอารมณ์เขาค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ย โอ้โห ช่วงเช้าจะปั่นป่วนมากๆค่ะ เด็กๆก็จะเกเรกัน คึกคะนองกันด้วยค่ะ ช่วงเช้า แม่จะสบายก็ไอตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยค่ะ เสือน้อยก็โตไวมากๆเลยนะคะ เสือน้อยของเราโตไวมากๆ เด็กๆก็สนุกสนานกันไม่เลิกนะคะ จับกลุ่มทำอะไรกันนะลูก ฮะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ